สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอ้นะครับ หมอดูน้ำแดงนะครับ มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายคนนะครับ แนะนำเข้ามาสอบถามเข้ามานะครับ ว่าในเรื่องของการบอกกล่าวครูบาอาจารย์ หรือในการเปิดไพ่เสริมไพ่หรือการเพิ่มพลังให้กับไพ่นะครับอาจารย์ทำยังไงบ้างคะ แนะนำได้ไหมบอกเป็นสะพานบุญให้หนูหน่อยได้ไหมคะครับ ผมก็พร้อมแล้วครับที่จะ ได้ฤกษ์ได้ยามจากท่านนะครับ ในการที่จะเผยแพร่แล้วก็ในการที่จะบอกเป็นธรรมทานนะครับ ผมอาจารย์เอ้นะครับ ปฏิบัติแล้วก็ทำตามในแบบฉบับของผมนะครับ หมอดูน้ำแดงนะครับ หากมันไม่ถูกใจท่านใด ก็เลื่อนคลิปผ่านนะ มันเป็นเขาเรียกว่าตรงจริตกับเรา แล้วผมทำออกมาแล้วแล้วผมดีนะ รวมไปถึงการทำต่างๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตดีนะครับ แล้วก็นำพาตัวเองนะครับไปสู่ความสำเร็จนะครับ แล้วในขณะนี้ครับหมอดู ไพ่ยิปซีเยอะมากๆเลย แล้วก็สิ่งสำคัญในการเป็นหมอดูนะครับ มันคือจุดตั้งต้นอ่ะเราคือที่ปรึกษา และที่ปรึกษานี่คือสำคัญมาก สามารถบอกชี้แนะหรือดลจิตดลใจของเขาเนี่ยครับไปในทางที่มันถูกต้อง หรือไปในทางที่มันเสียหายได้นะครับ ก็เลยเป็นห่วงทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูดวงให้มันเกิดความแม่นยำเมื่อหมอดูทุกคนหรือพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ดูดวงแล้วเกิดความแม่นยำเนี่ยครับเราก็จะสามารถช่วยเหลือ ผู้ที่ติดต่อมาหาเรา หรือว่าลูกดวงของเราในแต่ละคนที่เขามีความเดือดร้อนนะครับ เราจะได้เกิดบุญกุศลนะครับเนาะแล้วก็เราก็จะได้แบบทำให้เขาเนี่ยได้มีชีวิตที่มันดีขึ้นด้วยนะครับ ผมเนี่ยในตอนที่ผมทำเนี่ยครับก็จะมีครูบาอาจารย์ผมนะครับจะเป็นองค์พระประคนทัพนะครับ แล้วก็ ปู่พญาพิเภกนะครับ องค์ปู่ประคนทัพองค์ปู่พญาพิเภกนะครับแล้วก็องค์เสด็จพ่อพระอสุรินทราหูนะครับที่ท่านจะคอยชี้แนะบอกกล่าว แล้วก็จะเป็นบรมครูทุกท่านนะครับ ที่ท่านเมตตาแนะนำมานะครับ ผมก็จะมาอธิบายแล้วก็มาบอกวิธีในการทำยังไงบ้างนะครับอันดับแรกทุกคนนะครับชอบลืมมาดามพาเมล่าหรือว่าผู้ที่คิดค้นไพ่ยิปซีขึ้นมาคือมาดามพาเมล่านะครับ เราต้องหารูปมาบูชา แล้วก็เวลาที่เราจะดูดวงทุกครั้ง หรือเราดูดวงทุกครั้งเสร็จแล้ว ก่อนจะดูหรือหลังจะดูเราขออนุญาตต่อมาดามพาเมล่านะครับผู้ที่คิดค้นไพ่ยิปซีขึ้นมา มันจะได้ไม่ลืมผู้มีพระคุณนะครับ แล้วเราจะได้หากินขึ้นนะ เมื่อทุกคนได้หนังสือมาแล้ว เมื่อทุกคนได้ไพ่มาแล้วนะครับ ให้จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งนะ อย่างเงี้ยครับกลางแจ้ง โดยเอาหนังสือใส่พานเอาไพ่ใส่พานแบบนี้นะครับ แล้วธูปเนี่ยก็ใส่ไว้ในนี้ จุดแล้วนะ จุดก่อนแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นกลางแจ้ง หันไปทางทิศไหนก็ได้นะครับ สิ่งสำคัญคือกลางแจ้ง คือพ้นร่มไม้และพ้นชายคา ถ้าอาทิตย์มงคลก็เป็นทิศเหนือหรือทิศตะวันออกนะครับ แต่สำหรับผมอ่ะผมเป็นคนที่ ตามภูตามเซนส์เราอ่ะบางทีหันไปทางเนี้ยมันชนห้องน้ำมันชนเสาไฟฟ้าหรือมันชนสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราก็เอาทิศที่มันเหมาะสมนะครับตามนี้ เพราะทุกอย่างมันอยู่ที่เจตนานะ แล้วเราก็ตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็สักเคอัญเชิญเทวดาขออนุญาต ผู้ที่คิดค้นตำรานี้ขึ้นมาตำราไม่รู้ว่าเราไปซื้อหนังสือของอาจารย์ท่านไหนอ่านก่อนดูก่อนว่าอาจารย์ท่านคืออะไรอย่างเงี้ยครับ เสียปุ๊บก็ขออนุญาตผู้ที่คิดค้นตำรานี้ขึ้นมาขออนุญาตคุณครูโหราศาสตร์ไทยทุกภาคทุกแขนงบรมครูทุกท่านองค์พระปู่พญาพิเภกนะครับได้โปรดประสิทธิในการอ่านหนังสือเล่มนี้หรือการ ดูในหนังสือเล่มนี้ให้มันเกิดประโยชน์ให้เรารู้แจ้งแทงตลอดนะครับเกิดสติปัญญาแตกฉานอ่านอะไรขอให้รู้เรื่องและขอให้เข้าใจและขอให้เราเป็นการหนึ่งใจเดียวกันกับตำราแล้วก็ครูบาอาจารย์รวมไปถึงไพ่ที่เราต้องสื่อสารด้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็อธิษฐานไปคำอธิษฐานเนี่ยในแต่ละอย่างเนี่ยอธิษฐานก็แล้วแต่ท่านนะทุกคนต้องทำการบ้านเขียนในลงมาก่อนสำหรับผมเนี่ยผมจะอธิษฐานในการช่วยเหลือคนครับแล้วก็ในการร่วมสร้างบุญร่วมสร้างบารมีกับองค์นายกาทิพย์กับองค์เสด็จพ่อพระอสุรินทรหูกับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับรวมไปถึงมาดามเพมราแล้วก็เทวดาทุกท่านที่ดูแลรักษาเรานะครับและขอให้ท่านนะครับเปิดสติปัญญาที่ลำบากจริงๆนะครับเข้ามาหาเราเมื่อเราได้ดูดวงชี้แนะมนุษย์ผู้หนึ่งผู้ใดแล้วขอให้ทุกคนได้มีชีวิตที่มันดีขึ้นและขอให้เขาได้มีดวงตาเห็นธรรมนะครับเจริญในหน้าที่การงานมีทรัพย์ที่บริบูรณ์ทั้งภายในและภายนอกแล้วเมื่อลูกได้น้อมนำถวายหรือว่าได้ทำงานให้กับท่านแล้วก็ขอให้ชีวิตของลูกเนี่ยครับประสบความสำเร็จมั่งมีสีสุขนะอะไรที่มันขวางกั้นอยู่ขอให้มาลายสิ้นไปขอให้เราเนี่ยมีบุญมีบารมีมีสง่าราศีมีผิวพรรณวรรณะที่ดีสูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไปพร้อมกับพระองค์ท่านนะครับประมาณนี้แล้วเราก็ปักธูปเจตจำนงจริงๆของการเป็นหมอดูเนี่ยไม่ใช่ว่าดูเพื่อเอาตังค์ดูเพื่อเป็นอาชีพนะสิ่งสำคัญมันต้องมีจิตวิญญาณของครูด้วยนะครับจิตวิญญาณของครูคืออะไรคือการเป็นผู้ให้อะแล้วก็พยายามท่องไว้เสมอว่าคิดจะให้มันจะเบาแล้วถ้าคิดจะเอาแล้วมันจะหนักนะครับ คืออย่าเอาผลประโยชน์มาเป็นที่ตั้งแต่ให้เรามองในเรื่องของการช่วยเหลือคนตั้งจิตในการช่วยเหลือคนในการมีเมตตาดีที่สุดนะครับเพราะคุณเป็นหมอดูเนี่ยคุณจะเจอด่านทดสอบสม่ำเสมอทั้งกิเลสโลภโมโทสันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะเกิดขึ้น ส่วนเมื่อเราเจอใครที่มีผลประโยชน์ในใจในแต่ละคนเนี่ยทุกคนหนีไม่พ้นทุกคนมาเพื่อผลประโยชน์มาเพื่อให้ชีวิตดีขึ้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่าคนเนี้ยโลภมากเกินไปมีผลประโยชน์เกินไปผมเป็นคนหนึ่งที่เอาเกลือจิ้มเกลือโอเค ฟีลประมาณว่าอาจารย์อยากได้อะไรคะเดี๋ยวนี้เราก็เอาพูดไปเลยว่าคือคุณโลภโมโทสันเยอะเกินไปเราก็บอกไปเลยว่าเราอยากได้สิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้นะแล้วเขาก็จะหายไปเองทุกคน เริ่มต้นประมาณนี้ แล้วก็ให้ทุกคนมีจิตวิญญาณของความเป็นหมอดูในการเป็นครูนะครับ ชี้แนะช่วยเหลือมนุษย์ต่อไป แล้วก็ให้อธิษฐาน เมื่อใครที่จะดูดวงหรือเรื่องเป็นหมอดูนะครับ ต้องอธิษฐานสร้างบารมีถวายครูนะครับ ถวายฟรีกี่ดวงเราก็ว่ากันไป ในช่วงแรกๆเนี่ยอย่าเพิ่งรีบร้อนตั้งค่ากำนวนครูนะ ให้เราได้มีเวลาอยู่กับไพ่ให้เราได้สร้างบารมีถวายครูบาอาจารย์ก่อนนะครับ อาจจะ 39 ดวง 99 ดวง หรือ 100 ดวงแล้วแต่เรานะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมเริ่มต้นจากการติดลบ สิ่งเหล่านี้มันสามารถฝึกฝนได้นะครับ ฝึกฝนได้ปฏิบัติได้เรียนรู้ได้ และเราก็จะเข้าใจบริบทหรือเข้าใจพลังงาน และการสื่อสารกับช่องทางกับครูบาอาจารย์ได้รวมไปถึงเป็นการหนึ่งการเดียวกับไพ่ได้คือการปฏิบัติ ผมเริ่มต้นจากการติดลบ ผมเป็นคนหนึ่งที่มองตัวเองติดลบก่อน แล้วให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในจุดที่ต่ำก่อน เราอย่ามองว่าตัวเองเป็นผู้พิเศษนะครับ ให้เรามองว่าเราคือบุคคลที่ติดลบ เราคือเด็กที่ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับ ให้วางจิตให้อ่อมน้อมถ่อมตนไปก่อนนะ แล้วให้ลูกดวงของเราเนี่ยครับเป็นครูบาอาจารย์สอนเรา ผมเนี่ยดูดวงฟรีเนี่ยปีกว่าเลยนะ ผมดูดวงฟรีอยู่ที่เท่าไหร่นะ299 ดวง ไม่ใช่299 239 ดวง ผมจำได้ละ239 ดวง ผมดูดวงฟรีเนี่ย239 ดวง ใช้เวลาประมาณดูเป็นปีกว่าเลย แต่ลูกดวงของเราที่มาหาเราเนี่ยครับเขาก็ใส่ตามมารยาทเขาจะใส่ 20 บาท 100 แล้วแต่เขาเราไม่เรียกร้อง เพราะว่าเราจะเอาเงินในช่วงแรกๆในการดูดวงชะตาเนี่ยครับไปทำบุญถวายให้กับครูบาอาจารย์ แล้วก็ให้ลูกดวงของเราเนี่ยเป็นครูสอนเรา เพราะกว่าเราจะมีคำพูดคมคาย กล้าพูดกล้าคุยกล้าแสดงออกหรือสื่อสารกับไพ่เนี่ยมันใช้เวลานะครับ ถ้าทุกคนแบบว่าเป็นครูบาเรียนเสร็จปุ๊บไปนั่นไปนี่แล้วตั้งค่ากำนวนครูเลยเนี่ย มันจะทำให้เราเสียลูกดวงเรารวมไปถึงมันเสียเกียรติเรานะครับ อย่าลืมว่าทุกคนในเวลานี้จดจำหมดว่าคนไหนดูแม่นคนไหนดูไม่แม่นนะครับ ดูแม่นมา10 ครั้งดูไม่แม่นครั้งเดียวลูกดวงก็หายนะ เรื่องนี้สำคัญมาก คือคิดจะให้ก่อนแล้วมันจะเบา คิดจะเอาแล้วมันจะหนักนะครับ เป็นผู้ให้ก่อนช่วยเหลือไปก่อนนะครับ แล้วมันอยู่ที่ว่าครูบาอาจารย์ของเรานะครับ หรือว่าองค์ในการที่ของเราเนี่ยเขาจะเปิดให้เรามากน้อยแค่ไหน สิ่งสำคัญคือการปฏิบัตินะ ต้องละความอยากก่อน ให้เราตั้งค่ากำนวนครูก่อนว่าเราจะดูดวงถวายครูบาอาจารย์กี่ดวง เมื่อครบกำนวนครูเสร็จแล้วเราให้เราจุดธูปว่าตอนนี้จุดธูปครบแล้ว ลูกขอค่ากำนวนครูเท่าไหร่แล้วก็ว่ากันไป 200 เริ่มต้นอยู่ที่ 200 ก่อนนะครับ อย่าลืมว่าในช่วงแรกๆที่ทุกคนมาดูดวงเนี่ยยังไม่มีชื่อเสียงรวมไปถึงฐานลูกดวงหรือบารมีของเรายังไม่เข้มแข็งพอ เราต้องให้เขาถึงง่ายก่อนนะครับ แล้วก็แนะนำให้ลูกดวงมาหาเราเนี่ยอย่าดูดวงกับเราถี่ไม่งั้นดวงมันจะช้ำพอดวงช้ำเนี่ยดวงมันอ่อนแอ มันเกิดความไม่แน่นอนในชีวิตมันเกิดความสับสนเนี่ยเขาจะได้อะไรมันได้มายาก ถ้าเป็นไปได้เดือนละ1ครั้งอย่างมากเลยนะถ้าเป็นไปได้คน3 เดือนครั้งไปเลยครับให้เขาได้มีการกล้าตัดสินใจในดวงของตัวเอง แต่ถ้าเขาจะมีเรื่องที่มันเดือดร้อนจริงๆเนี่ยเราก็พิจารณากันไปในการเป็นหมอดูนะ นี่นะครับ